เอาละฮะมาถึงวันแรกครับนั่นก็คือพี่น้องที่เกิดวันอาทิตย์ครับใบแรกคือพันธุนะครับการงานเกิดความมั่นคงเป็นปึกแผ่นนะครับใครที่ว่างงานมีโอกาสได้งานที่มั่นคงหรือว่าใครกำลังมองหางานใหม่เนี่ยจะได้รับข่าวดีนะครับการเรียนก็ดีงามครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นผ่านไปได้ด้วยดีครับสำหรับเรื่องงานครับแล้วไพ่ใบนี้เกิดขึ้นกับคนวันอาทิตย์นั่นหมายความว่าจะมีเรื่องของการซื้อบ้านใหม่เข้ามาด้วยนะครับการเงินมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การแนะนำช่วยเหลือและสนับสนุนครับการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่มั่นคงครับอาจจะมีรายจ่ายที่มากขึ้นต้องดูแลคนนั้นคนนี้ครับความรักคนโสดโสดสนิทเลยฮะคนมีคู่ความรักไม่ดีครับไม่โรแมนติกไม่หวานชื่นไม่ใส่ใจกันระมัดระวังจะมีปัญหากันด้วยครับเรื่องของสุขภาพครับแข็งแรงดีครับแต่ต้องระมัดระวังสุขภาพของคนใกล้ตัวเช่นลูกและบริวารนะครับผมเน้นในเรื่องของลูกนะฮะใครมีบุตรมีลูกหลานเนี่ยต้องดูแลเรื่องสุขภาพด้วยนะฮะเรื่องโชคลาภครับเขาบอกว่าขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชาจะเกิดเรื่องของโชคลาภนะครับการเสริมดวงในสัปดาห์นี้ครับทำบุญโรงพยาบาลจะเป็นอานิสงส์ของคนวันอาทิตย์ที่จะเสริมดวงทำให้เกิดในเรื่องของความสำเร็จและความสุขนะครับเลขนำโชคครับได้แก่หมายเลขสี่หมายเลขห้าหมายเลขเก้าหมายเลขแปดและหมายเลขสองครับเอาละฮะมาถึงท่านที่เกิดวันจันทร์ครับต้องบอกว่าการงานดีงานออนไลน์ดีพ่อค้าแม่ขาย happy มีความสุขเพราะท่านได้ไพ่ที่ชื่อว่าพระพุธเสริมในเรื่องของการงานไม่ใช่เสริมนะครับแต่ไพ่ขึ้นมาแบบนี้เนี่ยหมายความว่าการติดต่อพูดคุยเจรจาจะดีงามครับธุรกิจออนไลน์โดดเด่นนะครับพ่อค้าแม่ขายขายดิบขายดีงานที่เกี่ยวข้องกับการเป็น sales detail ยานายหน้ามีความสุขสุขสมหวังครับ งานดีการเรียนดีหน้าที่การงานไปได้สวยครับเรื่องการเงินก็ยังคงต้องระมัดระวังเรื่องการจ่ายนะครับต้องรู้จักใช้จ่ายนะครับอะไรที่เป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เราอยากซื้อนั่นนู่นนี่อาจจะต้องชะลอไว้นะครับของมันต้องมีต้องเบรกนะครับความรักนะครับต้องขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะมีคู่ดีๆต้องขอพรองค์แม่กวนอิมนะครับองค์เจ้าแม่กวนอิมหรือองค์พระแม่ลักษมีนะครับสำหรับคนโสดนะฮะส่วนคนมีคู่ครับความรักจะหวานชื่นรื่นรมกลับมามีความสุขนะครับเรื่องของสุขภาพครับอันนี้ไม่ค่อยดีสุขภาพร่างกายระมัดระวังข้อเข่ากระดูกกล้ามเนื้อเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายนะครับเรื่องของโชคลาภครับมีเกณฑ์มีโชคมีลาภนะครับการทำบุญเสริมดวงครับอาจารย์โจอยากจะให้ซื้อธูปเทียนถวายวัดนะครับถวายหลอดไฟถวายแสงสว่างหรือทำบุญการศึกษาย่อมเกิดผลดีสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ครับเลขนำโชคครับคือหมายเลขหนึ่งหกห้าเก้าสี่ครับหนึ่งหกห้าเก้าสี่คือเลขนำโชคของท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับ